สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อจันทาการธนอัครรุ่งโรจน์ ทำไมดิฉันมาทำดีไอบอสนะคะ เพราะดิฉันเป็นโรคไตระยะสุดท้าย เป็นมา7 ปี และดิฉันแต่ก่อนหน้าบวมตัวบวมนะคะ เดินไม่ได้เลย แต่ประทับใจบริษัทดีไอบอสนะคะ สินค้าคุณภาพนวัตกรรมระดับโลกนะคะ สินค้าดีคือดิฉันขอแนะนำนะคะ คือบอสเวล่า จากอดีตดิฉันปัสสาวะไม่ออกเลยค่ะตัวนี้ปัสสาวะออกนะคะ และทำให้ดิฉันผิวขาวใสโดยเฉพาะนะคะ อีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือดีเซลนะคะ สกัดจากข้าวกล้องข้าวกล้องงอกของมะลิและข้าวกล้อง 8 ชนิด เป็นคุณภาพเกรด A นะคะ ทานแทนข้าวได้เลย และทำให้ผิวขาวสวยใสไร้ริ้วรอยทำให้แข็งแรงเดินได้ แต่ก่อนเดินไม่ได้นะคะ ตัวบวมหน้าบวม ก็อยากใช้ดีบอกต่อนะคะ อยากให้ทุกท่านมองเห็นโอกาสว่าสินค้าเราได้มาตรฐานระดับโลกจริงๆค่ะ
ที่แม่เข้ามา สู่บริษัท DA Boss เพราะคุณแม่เป็นโรคไตระยะสุดท้าย
ใช่ค่ะ
และคุณแม่ได้ทานเอง
ค่ะ
และต้องการที่จะส่งมอบ ในความรู้สึกของเราคือต้องการขายความจริง
ให้กับทุกคน
เพราะเราหายและอาการดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
จากการที่เราเป็นอยากให้คุณแม่บอกต่อกับผู้ที่ป่วยและให้รู้สึกว่า ให้ทดลองให้กล้าที่จะเข้ามาเหมือนคุณแม่ค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วดิฉันเป็นโรคไตบอกได้เลยว่ายาไม่สามารถแก้ที่ต้นเหตุได้เลย แต่มาเดบอสเป็นสินค้านวัตกรรมระดับโลกนะคะดิฉันทานแล้วแข็งแรงขึ้น อาการดีขึ้นโดยเฉพาะดิฉันปัสสาวะออกแล้วเป็นโรคหัวใจก็ดีขึ้นไม่ต้องไปผ่าตัดหัวใจบายพาสโดยเฉพาะสินค้าอีกตัวนึงที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คืออะไรคะ บิวชัมมิ่งน้ำมันข้าวเซียน เพราะฉะนั้นดิฉันถึงอยากทุกท่านนะคะ อย่ามัวแต่คิดนะคะชีวิตเรามีเหลือน้อยเต็มทนเราอย่ามองข้าม อยากทุกคนใช้ดีบอกต่อ อยากบอกต่อให้ทุกคนได้มาใช้สินค้าเดบอสเพราะทำให้ทุกคนหายจากโรคเหมือนดิฉันเป็น ตอนนี้ดิฉันก็หายแล้วและแข็งแรงมากขึ้น ก็อยากทุกคนนะคะ มั่นใจได้เลยว่าดิฉันการันตีว่าจะทานมาก่อนแล้ว ก็ขอทุกคนร่ำรวยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาถ่ายรูปเลยค่ะแม่